หุ้นราคาถูก แถมบริษัทเติบโต และยังมี upside ของราคาอีกมาก จะเป็นตัวไหนนั้นไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผม Trader Marker นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังถึงภาพรวมของธุรกิจ Absolute Clean Energy นะครับ หรือว่าหุ้น ace นั่นเอง โดยก่อนที่จะไปเข้ารับชมเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับกราฟทางเทคนิคของ ace ผมบอกได้เลยว่ากำไร Upside เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทั้งนั้น เอ่อ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ภาพรวมของธุรกิจ ace เนี่ย ธุรกิจ ace เนี่ยประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็จำหน่ายไฟฟ้าออกมาขาย เอ่อ หลักๆจริงๆมีธุรกิจอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้าก่อน โดยโรงไฟฟ้าเนี่ยของ ace จะเน้นไปทางของชีวมวลนะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าคือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับ มีทั้งโรงไฟฟ้าชีวมวล โรงไฟฟ้าขยะชุมชน โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น rooftop แล้วก็โซลาร์ฟาร์มนะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะครับ หรือว่า Cogeneration แล้วก็การผลิตหรือว่ากำลังการผลิตที่ ace เขาตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ สี่ร้อยสามสิบเก้าจุดหก บวก เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งอาจจะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เก่าขนาดนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพันธกิจของตัว ace นะครับ ก็คือเขามีเป้าหมายว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าชั้นนำของโลก ที่พัฒนาระบบการผลิตไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ การที่เทคโนโลยีผลิตไฟฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันจะส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตของเราเนี่ยต่ำลงนะครับ และเมื่อต้นทุนในการผลิตของเราต่ำลงเนี่ยมันจะทำให้กำไรของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งๆที่รายได้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยหรือว่าเท่าเดิมนะครับ และนี่ก็เป็นแผนภาพของกำลังการผลิตที่ติดตั้งอยู่ในกลุ่มของบริษัทนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมาแรงแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของรายได้กันก่อน รายได้ของ ace เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์รวมของเขาเนี่ยมีประมาณค่อนข้างคงที่นะครับ อยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาท จนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในไตรมาสที่สามของปี หกสาม เนี่ยมีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็รายได้รวมเนี่ยจากปี หกสิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ ก็คือประมาณ สี่พันสองร้อย ล้าน สี่พันแปดร้อย ล้าน แล้วก็ ห้าพัน ห้าพัน ล้านนะครับ ซึ่งในขณะที่รายได้เนี่ยคงที่แล้วก็เติบโตเพียงนิดเดียวนะครับ แต่เรามาดูช่องของกำไรสุทธิกันครับ ช่องของกำไรสุทธิเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในแต่ละปี ซึ่ง สามร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้าน แปดร้อย ล้านเนี่ย แล้วก็ในไตรมาสที่สามเนี่ย สี่ร้อยสิบ ล้าน ก็เหลืออีกไตรมาสที่สี่นะครับ ผมมองว่ากำไรปี หกสาม เนี่ยก็อาจจะ อืม อาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะ ยังไม่เท่าปี หกสอง นะครับ ต้องไปรอ ดูกันอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของ แน่นอนครับ ความเสี่ยงในเรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ย มันอยู่ที่นโยบายของภาครัฐและ ของบริษัทที่จะเข้ามาทำการซื้อขายกันนะครับ ในส่วนของภาครัฐเนี่ยแผน พี ดี พี ที่ผมได้เอามาขึ้นนำเสนอเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นน่าจะเป็น พี ดี พี สองพันสิบห้า นะครับ แต่ว่าปัจจุบัน สองพันสิบแปด เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมาก โดยภาครัฐเนี่ย มีเป้าหมายในการที่จะนำไฟฟ้าจากการผลิตของชีวมวลเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี ห้าเจ็ด เนี่ย เป้าหมายในปี ห้าสองห้าเจ็ดเก้า นะครับ ก็คือกำลังการผลิตของไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยต้องให้ได้ตามเป้าห้าประมาณ ห้าพัน เมกะวัตต์นะครับ ซึ่ง ตอนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์นะครับ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ กระโดดไปที่ หกพัน เมกะวัตต์นะครับ นั่นก็คือในอนาคตเนี่ยเป้าหมายของรัฐบาลหรือว่าแผน พี ดี พี ของประเทศเราเนี่ย มีต้องการการที่จะ ได้รับซื้อกระแสไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานทางเลือกเนี่ยจากชีวมวลเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย ดังนั้นเนี่ยการเติบโตในอนาคตของตัว เอ ซี อี เนี่ยผมมองว่ายังไปได้อีกไกลเลยนะครับ แล้วก็ ภาครัฐตรงนี้เนี่ยจะจะเป็นประโยชน์ต่อ ผล เอ ซี อี ก็ได้นะครับ ซึ่งต้องรอติดตามต่อไปครับ เรามาดูในส่วนของงบการเงินคร่าวๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่างบการเงินเนี่ยรายได้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเติบโตเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ากำไร กำไรที่จะ รวมมาแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การเพิ่มขึ้นของกำไรนี้เนี่ยเป็นตัวบอกได้ว่า ต้นทุนของ เอ ซี อี เนี่ยที่ในแต่ละปีเนี่ยมีการลดลงในทุกปีเลยนะครับ แสดงว่าเทคโนโลยีหรือว่าประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยถ้าครบ หนึ่งพัน เมกะวัตต์จริงเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ย มูลค่าของบริษัทมันจะเกินราคาหุ้นไป แสดงว่าหุ้นตอนนี้เนี่ยราคามันต่ำกว่ามูลค่าทางพื้นฐานของมันจริงๆนะครับ โอเค ภาพรวมสรุปสุดท้ายเนี่ยเรามาดูที่รายได้ของตัว เอ ซี อี กันดีกว่า แน่นอนครับหลักๆเลยเนี่ยรายได้มาจากโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งอยู่ในสัดส่วนราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมด และและโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็โรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยเพิ่งจะมาทำใหม่ๆก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีรายได้จากส่วนอื่นอีก ก็สามารถที่จะรับชมและก็ดูไปได้นะครับ ผมจะขอละเว้นไว้ เพราะผมขอพูดไว้แค่รายได้ของโรงไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ก็สรุปสุดท้ายเนี่ย มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของรวมๆแล้วเนี่ยคือเป็นโรงไฟฟ้า ที่เป็นพลังงานทางเลือกในอนาคตนะครับ แล้วก็ เป็นหุ้นที่มีปัจจัยทางพื้นฐานค่อนข้างที่จะดีในสายตาของผมนะครับ ก็ขอฝากตัว ACE ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้นักลงทุนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยพิจารณาแล้วก็สามารถที่จะ คอมเมนต์และถกเถียงเรื่องของประเด็นของตัวพื้นฐานของตัว ACE ได้นะครับ เพื่อที่จะนำมาศึกษาแล้วก็มา ดัดแปลงแล้วก็นำมาวิเคราะห์ใหม่นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ที่เพิ่มมากขึ้น และก่อนจากไปนะครับ ผมอยากจะฝากติดตามเพื่อที่จะรอติดตามคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคของกราฟ ACE นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้ท่านได้รับราคาที่ถูกเพิ่มมากขึ้น และสามารถที่จะเพิ่มอัพไซด์ของราคาไปได้อีก และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่มีสิ่งที่เสี่ยงกว่าการลงทุนนั่นก็คือ การที่เราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะนำมาลงทุนนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ